อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน
อนุโมทนา
ท่านผู้มีความรักในหัวใจทั้งหลาย ว่ากันว่าชีวิตของเรานั้นก็เรียกว่าบุพเพนิวาส บุพเพสันนิวาส คนบางคนถูกจัดสรรมาแล้ว เคยทำบุญคู่กันเคยมีความผูกพันคู่กัน ต้องเจอกัน เป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงกับผู้ชาย พ่อแม่อบรมมา บุญกุศลสร้างมาธรรมะจัดสรรสร้างมาและอาความรักความผูกพันที่มี ด้วยความรักความผูกพันดังกล่าวนั้น เป็นเรื่องเล่าขานที่น่าอนุโมทนาสาธุ ถึงความรักและความผูกพัน ของตระกูล วงประยูร โดยคุณพิลมวงประยูร และคุณสุรัตน์วงประยูร ทั้งสองคนนี้อาชีพต่างกัน เฮียอีหรือคุณพิลม ทำเกี่ยวกับเรื่องโรงสี ตระกูลทำโรงสี นับตั้งแต่สิงห์บุรีไปเรื่อยจนกระทั่งถึงนครสวรรค์ ลูกหลานบ้านนี้รู้ทันว่าชอบทำโรงสี คุกคีกับโรงสีมานาน เอาข้าวจากชาวบ้านไปสี แล้วก็คืนไป เหลือไว้แต่แกลบบ้างเข้าปลายบ้าง ใช้ประโยชน์ ทำธุรกิจกับโรงสีตลอด อาจารย์สุรัตน์วงศ์ประยูรหรืออาจารย์แป๊ว เป็นครูสอน โรงเรียนวัดส้มเสี้ยวมาช้านานเลยนะ ถูกหล่อหลอมมาดี เป็นผู้มีพ่อมีแม่หล่อหลอมมาดีเรียบร้อย ฉลาดสามารถ จึงเป็นที่มาของความรักความผูกพัน อาจารย์สุรัตน์วงศ์ประยูรหรือ อาจารย์แป้วก็ดี เฮียอี หรือคุณคุณพิลม วงศ์ประยูรก็ดี รักผูกพัน จะเห็นได้จากอริยบทต่างๆที่มีอยู่กิจวัตรประจำวัน ไปส่งลูกไปโรงเรียน นอกจากนี้และดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับลูก นอกจากนี้ก่อนจะไปทำงานก็เนี่ยดูแลลูกอย่างดีที่สุด ไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาล ในจังหวัดนครสวรรค์จนจนกระทั่งเรียนจบ นอกจากนี้ก็ส่งให้มีความรู้ความสามารถจนกระทั่งจบปริญญาเอกเป็นความภาคภูมิใจ ของ คุณพิลมและคุณสุรัตน์วงศ์ประยูรยิ่งนัก เมื่อแก่ตัวลง เฮียอี ทำงานหนักเกี่ยวกับเรื่องลงสี ฝุ่นละอองบ้าง และหลายอย่างบ้างก็เข้าไปในปอด ทำให้ปอดไม่แข็งแรง ด้วยความรักด้วยความผูกพันในสามี หลังจากเกษียณมาแล้ว ท่านอาจารย์สุรัตน์วงศ์ประยูรดูแลสามีเสมอ เอาใจใส่ จะลุกเมื่อไรกินอะไรอยากกินอะไร ถามไถ่เสมอเลย แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด ตายแทนกันได้ก็ว่าได้ อาบน้ำ แปรงฟัน ทุกอย่าง เข้าใจ แม้ช่วงท้ายของชีวิต เฮียอี สุขภาพร่างกายไม่ดีก็อาศัยจันแป๊วนะ เฮียกินอะไร ชอบกินอย่างนี้ไหม จะทำอะไรทุกอย่าง เพราะความรักความเอื้ออาทรความเกื้อกูลที่ผูกพันกันมานาน กลายเป็นความจริงจังและจริงใจ บัดนี้ คุณพ่อพิลมวงศ์ประยูรเฮียอี จากไปยังไม่มีวันกลับ อย่างความเศร้าโศกเสียเสียใจ ให้เกิดขึ้นท่านอาจารย์สุลักษณ์ วงศ์ประยูรและบุตรธิดาทั้งสองคนพร้อมทั้งญาติ เสียใจยิ่งนัก ได้มีโอกาสร่วมบุญ ตามโครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ขอตำนานของคู่รักคู่นี้ เป็นตำนานแห่งความ ดี ของบุคคลผู้เป็นที่รัก ให้ความรัก ให้ความจริงใจ แค่นี้ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องหาอย่างอื่น ให้ความรัก ให้ความจริงใจ ทุกอย่างจะดีเอง เป็นดังคำภาษิตที่ว่า มีความรัก ไม่ต้องกลัวอะไร มีความรักไม่ต้องกลัวอะไร มีความรักไม่ต้องกลัวอะไร เดี๋ยวมันจะจัดสรรทุกอย่างให้ดี เพราะความรักและความปรารถนาดีที่มีอยู่ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตุมาวินาศสันตุอายุวโนสุขังพลัง